อ่ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในลุคที่สดใสกันสำหรับคำถามนะคะ ปัญหารัก นะที่ตอบถามเข้ามาบอกว่า ผู้ชายนะคะ ที่เงียบไปเลยนะคะ แล้วก็อยู่ๆก็เปิดตัวมือที่สาม หมายความว่าไง ตอบตรงๆเลยนะคะ เขาไม่ได้รักคุณ อืมชัดๆนะคะ เขาไม่ได้รัก วันนี้อยู่ที่เราจะตัดสินใจว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วว่า เราจะเอายังไงนะคะ ถ้าเรายังอยากจะมีเขาในชีวิตนะคะ อยู่คุณก็ไปเรียนจิตวิทยาดึงเขากลับมาอะไรก็ได้ แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจ ถ้า คุณนะคะ รู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว คุณก็เดินหน้าต่อแค่นั้นนะคะ อกหักนะคะ ทุกคนค่ะมันมันมันเหมือนกับอาการอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกจะลืมเราสามารถลืมได้เลยในวันเดียวจากประสบการณ์จริงนะคะ ผู้ชายที่ไม่รักคุณ คือไม่รัก คนที่เขารักพฤติกรรมเขาจะบ่งบอกนะคะ คนที่รักคุณเขาจะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับ คุณเป็นคนรักอะ่ะ ไม่ใช่ขอทาน ตื่นนะคะ เขาไม่รักอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะยังไง วันนี้จะเดินหน้าต่อหรือจะเอากลับมา คุณเป็นคนเลือกเอง ค่ะ